การเพิ่มสมาชิกสำหรับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ สำหรับในกรณีที่ต้องการเชิญชวนสมาชิกในทีมผู้ให้บริการ ได้รับสิทธิ์ในการเข้าใช้งาน Official Account คลิกที่แท็บ Admin และเลือกเมนูจัดการสิทธิ์ ที่หน้าจอจัดการสิทธิ์จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกจะเป็นการแสดงรายชื่อคำร้องขอ โดยจะแสดงรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่มีการกดขอเข้าร่วมการเป็นสมาชิกใน Official Account ของท่าน ส่วนอีกเมนูจะเป็นรายชื่อสมาชิก ในส่วนนี้จะแสดงรายชื่อสมาชิกที่อยู่ภายใน Official Account และสามารถจัดการสิทธิ์ในการเข้าถึงหน้าจอเมนูต่างๆ ภายในระบบได้ เมื่อต้องการเชิญชวนสมาชิกใหม่ คลิกปุ่มเพิ่มสมาชิก ระบบจะสร้างลิงก์เชิญชวนมาให้อัตโนมัติ โดยท่านสามารถที่จะกดปุ่มคัดลอกลิงก์เพื่อส่งไปให้สมาชิกที่ท่านต้องการได้ กรณีที่เจ้าหน้าที่กดเปิดลิงก์เชิญชวนบนคอมพิวเตอร์ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับลิงก์เชิญชวนและกดเปิดบนคอมพิวเตอร์ ระบบจะ redirect ไปยังหน้าจอให้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ หลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบสำเร็จ หากผู้ได้รับลิงก์ยังไม่มี Account สำหรับใช้งาน ระบบจะให้สร้างข้อมูลส่วนตัวก่อนเสมอ และเมื่อสร้างเสร็จแล้ว จะแสดงหน้าจอแจ้งเตือนการร้องขอเข้าใช้งาน Official Account ให้รอการตรวจสอบจากแอดมิน แต่ถ้าหากมีบัญชีแล้ว หลังจากล็อกอินสำเร็จ จะแสดงหน้าจอแจ้งเตือนร้องขอเข้าใช้งานทันที และระบบจะส่งคำร้องขอไปยังเจ้าหน้าที่ผู้สร้างลิงก์เชิญชวนให้อัตโนมัติ กรณีที่เจ้าหน้าที่กดเปิดลิงก์เชิญชวนบนโทรศัพท์ หลังจากที่กดลิงก์ หากในเครื่องมีแอปพลิเคชัน MeHey แล้ว ระบบจะ redirect ไปเปิดแอปให้ทันที ให้ทำการล็อกอินเข้าใช้งาน หลังจากเข้าสู่ระบบสำเร็จ จะแสดงหน้าจอแจ้งเตือนการร้องขอเข้าใช้งาน Official Account ให้รอการตรวจสอบจากแอดมิน